เช้านี้นะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตรังนกกระแตแต้แว้ด เมื่อวานตอนเย็นนี่ฝนตกหนักมากนะครับ น้ำก็ท่วมเต็มสนาม วันนี้จะไปดูว่ามันยังอยู่ไหม อันแม่มันนะครับ เราก็มาดูครั้งคราวนะ ก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรหรอก เพียงแต่ว่ามาดูวิธีการกกไข่การเจริญเติบโตของมัน เอ๊ะอยู่ตรงไหน อ่า นี่เจอแล้วครับ ก็ยังอยู่สี่ฟองเหมือนเดิมนะ สี่ฟอง นี่ดูครับ รังนก เฮ้ย แม่มันบินมา คงจะหวงไข่นะครับ อ่ะ โอเคครับ มาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ ตาย มันน่าจะหวงไข่มากนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว